มากนะครับ นะฮะ อย่างที่ว่านะฮะ ผู้หญิงสองคนนี้นะครับได้เปิดเปิดตัวหมดแล้วนะครับทำให้เราก็เรียกว่าเสียใจเสียใจย้อนหลังไปทีเดียวนะครับเสียใจย้อนหลัง หมายความว่า ไม่น่าเลย นะครับไม่น่าเลยที่จะไปชื่นชอบไปอะไรเขาทำนองนั้นนะนะครับแต่ในที่สุดแล้วเราก็เห็นธาตุแท้เขาหมดแล้ว ธาตุแท้นี่แหละครับทำให้เรารู้สึกว่า มันก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่ง บทเรียนหนึ่งว่าขนาดนี้แล้วยัง ยังมาเจอคนแบบนี้อีก มันจะมีอีกไหมเนี่ย มันจะมีอีกไหม ผมว่ามีฮะ พอพอรู้ๆมาอยู่แต่ว่าให้มันเป็นให้เป็นเรื่องปัจจุบันมากกว่า ให้เขาทำปัจจุบันก่อน เราค่อยว่ากันนะตอนนี้เขาก็ยัง ไม่ได้แสดงการด่ากันว่านะครับ แต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับดังนั้นเราก็ยังไม่ด่าไปในอนาคต เราต้องดูในปัจจุบันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ประมาณว่าดูไปเรื่อยๆบางคนก็มาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์เออดูดูเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ <laughs> นะคุณสมบูรณ์ครับสิครับคุณวิจิรัตน์ครับนะฮะ นะฮะ คุณเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับผมนะฮะสวัสดีครับนะสวัสดีครับอาจารย์คุณป้ามุ้ยนะครับผมนะเราก็สู้กันต่อไป แล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไป เราอยากให้เรื่องมันจบไวๆนะ แต่ว่าสถานการณ์มัน มันยังจบไม่ได้ แต่เมื่อสถานการณ์มันจบไม่ได้ เรื่องมันเกิดระหว่างทางนี่แหละครับ เรื่องมันเกิดระหว่างทางนี่แหละครับเราจะต้อง พิจารณาดีๆ ตอนนี้ก็ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะนางนั้นนะต้องให้ข้อมูลของ น้องนางฟ้าแล้วก็ นางมันร้าย นะครับ แล้วก็ คุณช่างแม่ง นะครับ ที่มีข้อมูลในการด่าล่าสุดน้องน้องติ๊กกี้ยังทนไม่ได้เลย เหงือกย่น ใครจะคิดว่าคนที่คน มากมาย ชื่นชอบชื่นชมเขา ในที่สุดก็ ไม่มีอะไรดีเลย ก็จริงอยู่ครับเขาว่าเปิดเผยตอนนี้ก็ยังดีกว่ายังดีอยู่ ก็ไม่ได้สายเกินไปนะฮะที่เขามาเปิดโปงตัวเอง ถ้าหลังจากนี้ไปอันดับแรกเลยมันจะต้องบันทึกเสียงลุงได้มากกว่านั้นอีก มันจะต้องบันทึกเสียงลุงได้มากกว่านั้นอีก ไม่รู้จะเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรบ้างที่ ลุงจะไว้ใจไปเล่าให้ฟังมันอาจจะบันทึกได้อีกมาก ก็ถือว่าสมควรแก่เหตุ ที่มันจะต้องเปิดเปิดเผยตัว มิฉะนั้นจะเสียหายมากกว่านี้อีก นะฮะเข้ามาอยู่ ขนาดนี้แล้วเนี่ยนะจนลุงป้าไว้วางใจขนาดนี้แล้วจนนำเรื่องต่างๆไปเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย ทำไมยังเก็บไม่ได้ นะครับดังนั้นก็สมควรแก่เหตุนะที่ แม้จะช้าไปแต่ก็ดีกว่า มันได้เวลามันได้เวลาของมันนะทุกอย่างก็ได้เวลาของมันคุณอำนวยครับสิครับ มันบอก อยู่มีเยอะนั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือถ้ามันยังไม่มีเรื่องอะไรดังขึ้นนะ มันคงบันทึกเสียงลุงได้อีกหลายเรื่อง ที่ลุงอาจจะนำเรื่องส่วนตัวเรื่อง อ่าต่างๆ อ่าที่ลุงเครียดลุงอาจจะมีเรื่องต้องพูดต้องปรึกษาต้องอะไรเนี่ย อาจจะมีเยอะ นะครับแต่นั้นมันบันทึกไปก็บันทึกไปฮะ เราจะได้เห็นสันดานมันว่าเรื่องแบบนี้มันอยากเอาชนะ ถ้ามันยังเปิดยังขู่อยู่แสดงว่ามันอยากเอาชนะ จริงๆมันอยากเอาชนะลุง มันอยากเอาชนะลุง มันคิดว่าลุงอยู่ในกำมือของมันแล้ว จริงๆถ้าคนไม่เลวพอเนี่ย ต้องเอาเรื่องนี้ให้จบไปเลยหมายความว่ามันจะต้องจบไปโดยเรื่องนี้และมันต้องทำอะไรสักอย่างมันต้องออกไปจากนี่มันก็ไปทำอะไรก็ได้ไปเก็บขวดขายเป็นอะไรก็ได้ แต่มันยังเอาส่วนนั้นมาเป็น เครื่องต่อรองกับลุงอยู่ มันเหมือนกับว่ามันมันอยู่เหนือลุงเหมือนมันควบคุมลุงอยู่ ผมพวกเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรในมือมัน ที่จะทำให้ลุงต้องเสียหายมากกว่านี้ไหมถ้ามันคิดว่ามันมีมากกว่านี้แสดงว่ามัน มันกำลังทำให้ลุง อยู่ในอานัตของมัน ถ้ามันคิดอย่างนั้นนะถ้ามันยังอ้างว่าจะเปิดเผยลุงแสดงว่ามันกำลังควบคุมลุงอยู่นะครับ มันอาจจะมีเรื่องต่อรองกับลุงก็ได้ ดังนั้นลุงคือคนที่น่าสงสารมาก และเครื่องต่อรองมันนั่นน่ะน่าจะมีผล ทำให้ มีผลต่อป้าแตนด้วย นะครับ เรียกว่าในที่สุดนางคนนี้ก็กลายเป็นว่า ถ้าภาษาชาวบ้านคือเป็นเจ้ากรรมนายเวรลุง ที่มาอย่าง แบบเพิ่งมาเปิดโปงผู้ผูกเวรจะเวรลุงหรือเจ้ากรรมนายเวรลุงคนเดิมเนี่ยมีเยอะ แต่ก็พ้นพ้นไปตามตามเหตุตามปัจจัย แต่มาเจอนางนี้เรียกว่า ทำลายคือมันมันทำลายอย่างจงใจมากนะครับ โอ้นะ พวกมันคงจะหยุดไม่ได้ที่จะไม่ให้มันหยุดด่าลุงป้า มันหยุดด่ามันก็ไม่มีอะไรทำ <laughs> ถูกต้อง นะเราไม่รู้ว่ามันมีจริงไม่มีจริง ลุงเท่านั้นจะรู้ว่าพูดอะไรกับมันไว้บ้าง นะครับ มันก็กลายเป็นว่ามันกำลังจะทำให้สังคมว่ามันกับลุงเท่านั้นที่รู้ ตรงนี้แหละครับเจ็บปวดมาก ตรงนี้เจ็บปวดมากครับ นะครับ คือลุงก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่าลุงอาจจะไว้ใจนะไว้ใจนะ แต่ว่าลุงมันพลาดนะครับพอมันเป็นปีศาจปุ๊บลุงก็เลยพลาด เราไม่รู้นะครับว่ามันมีเรื่องอะไรไหมลุงเท่านั้นที่รู้ว่ามีเรื่องอะไรไหมลุงอาจจะคิดว่าไม่ไม่ใช่สาระก็ได้ นะครับแต่คำมันคำพูดของมันเนี่ย มันจะดึงดูดมันจะดึงดูดคนไปหามัน มันจะดึงดูดคนไปหามัน มันจะดึงดูดคนที่เกลียดลุงป้าเนี่ยไปหามัน มันก็จะมีอำนาจในการต่อรอง นะก็บอกว่าบอกลุงว่าไม่ต้องไปใส่ใจแล้วเรื่องอะไรที่พูดไปไม่ต้องไปใส่ใจ มันจะเปิดโปงอะไรก็เปิดไป เพราะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าในระบบ การหมิ่นประมาท ในระบบการหมิ่นประมาทเนี่ย เพราะลุงไม่เอาเรื่องมัน จริงๆที่มันมาเปิดแล้วทำให้ลุง มีปัญหากับคนทั้งหมดเนี่ยจริงๆลุงเอาเรื่องมันได้ เพราะลุงไม่เอาเรื่องมันมันก็เลย มีข้อมูลเหล่านั้นไว้ต่อรองลุงอีกเพราะลุงไม่เอาเรื่องมันมันก็เลยไม่มีความผิด เพราะลุงไม่ไม่ต้องการเป็นผู้เสียหาย ลุงไม่ต้องการเป็นผู้เสียหายมันก็เลยไม่ผิด ในความหมายทางกฎหมายนะ มันแต่มันผิดในความเป็นมนุษย์ เพราะมันไปบันทึกเสียงของคนที่ ไว้วางใจ แต่มันไม่มันไม่มีความผิดทางกฎหมายเพราะ ไม่มีผู้สูญเสียไม่ไม่มีผู้เสียหาย ลุงไม่เป็นผู้เสียหายลุงไม่ขอเป็นผู้เสียหาย แต่ถ้ามันยังอ้างว่าจะเปิดโปงลุงต่อ ก็อยู่ที่ว่าลุงจะเอายังไง แต่ถ้าลุงไม่ อ่าแต่ถ้าถ้าลุงบอกว่าเออมันไม่มีอะไรเสียหายหรอก ลุงก็ อ่าก็คือ อยู่แบบเดิมก็คือไม่ได้ไปฟ้องร้องอะไร แต่ถ้ามันเปิดมาทำให้เกิดความเสียหายไปกระทบกระทั่งใครอีกหรืออย่างไรเนี่ย ก็อยู่ที่ลุง ถ้าลุงไม่ไม่ยอมเป็นผู้เสียหาย คนนั้นก็ไม่มีความผิด ทางกฎหมายนะครับทางกฎหมายนะ นะฮะ พลังเงียบติดตามตลอดยูทูบเบอร์ทุกคนถ้าวันหนึ่ง เอฟ ซี พลังเงียบทนกันไม่ไหวก็จะออกมาฟาด จุกๆนะคุณ ผมว่านี่เหมือนที่คุณ อาร์ เอส เอ็ม ว่านะ เพราะว่า YouTube YouTube จริงๆเนี่ย ถ้าจะเป็นความโกรธแค้นเนี่ย มาจาก เอฟ ซี เนี่ยจะจะอันตรายครับเพราะว่าเขาเขามีเยอะเขามีคนเยอะและเขาไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย และไม่รู้ว่า เอฟ ซี เป็นใครหน้าตาเป็นยังไงอยู่ที่ไหนของประเทศด้วย ถ้า เอฟ ซี ทนไม่ไหวอย่างที่ คุณ อาร์ เอส เอ็ม ว่าครับ เอาจริงๆนะคุณ อาร์ เอส เอ็ม พูดถูกนะ ถ้าเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยคุณรู้หน้ายูทูบเบอร์ว่าใครพูดอะไรอย่างไร แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี โกรธเมื่อไหร่ คุณมาทำลุงทำป้าเกินเหตุไปแล้วเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะ อ้าวคุณ อาร์ เอส เอ็ม พูดถูกครับ จริงๆคุณต้องหยุดไปแล้วอะ คุณต้องทำคุณไถ่โทษที่คุณมาบันทึกเสียงคุณต้องหยุดมีอะไรคุณต้องลบไม่ใช่ว่ามีอะไรกูจะมาอ้างมีอะไรกูจะมาขู่มีอะไรกูจะมาขู่ขู่ใครอะขู่ลุงพล เขาขู่ลุงพลนะครับ เขาไม่ได้ขู่พวกเรา เพราะพวกเราไม่เกี่ยวมันเปิดโปงมาคือมันเอาเรื่องของลุงพลเสียงลุงพลมาพูดเสียงลุงช่างมาพูด มันขู่ลุงช่างนะครับ มันมาเปิดอ่ะผมผมจะเสียหายยังไง มันมาเปิดเนี่ยนางฟ้าจะเสียหายยังไงมันไม่ใช่เสียงนางฟ้า แต่มันเป็นเสียงลุงช่าง มันขู่ลุงช่างครับ ผมจึงบอกว่า ลุงช่างและป้านะครับ จะต้องมีขันติขันติมากๆนะครับ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคุณทวีครับ ต่อไปลุงไว้ใจใครไม่ได้ ถูกต้องครับคุณทวีฮะ ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดต่อลุงมากนะครับ นะฮะ คุณอำไพบอกว่าค่ะบางทีเราก็โมโหลุงนะที่ไปเปิดใจคุยเรื่องต่างนั่นแหละครับ อันนี้เอาเป็นว่ามันเป็นบทเรียนของลุงครับ ถ้าเรื่องนี้จะทำให้ลุงไม่สบายใจลุงต้องโกรธตัวเอง แล้วก็ลุงไม่คือลุงใจดีจนไม่เอาเรื่อง ไม่เอาเรื่องเขาที่เขาแอบบันทึกเสียงตั้ง มหาศาลไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ ยกเว้นว่ามันขู่เฉยๆนะครับ นะครับ เพราะลุงลุงไม่ไม่เอาผิดไง มันก็เลยยังขู่ต่อไง ถ้าเป็นอย่างนี้คือทำให้ เอฟ ซี เราปวดใจแล้วทำให้พวกเรา รักลุงรักป้าก็เริ่มปวดใจต่อปวดใจแทนลุงแล้ว เฮ้ยมันเจอได้ยังไงแสดงว่าศัตรูลุงตลอดมา เจอนางนี้นี่แสบที่สุดแสบที่สุดครับ แสบที่ทำให้ อ่าเรื่องที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลุงเนี่ยลุงพูดอะไรไปบ้างเนี่ย มันเอามาขู่ครับ จริงๆมันควรจะหยุด เราก็ไม่รู้ว่าลุงคิดอะไรหมายความว่า อาจจะ มันเรื่องมันไม่จบไงเมื่อเรื่องไม่จบเราไม่รู้ว่าลุงจะคิดอะไรอย่างไร แน่นอนลุงไม่สบายใจแน่ครับ และตอนนี้มันยกย่องศัตรูหมายเลขหนึ่งลุงครับมันยกย่องแม่เด็ก มาเปรียบเทียบว่าเห็นไหมแม่เด็กเขาขยันขันแข็ง อันนี้อันนี้ผมว่า เอฟ ซี รับไม่ได้สักคนนะ มี เอฟ ซี ลุงป้าคนไหนรับได้ครับ คือ มันไม่หยุดแล้วมันไม่ถอยแล้วมันยังเดินหน้าทำลายต่อแล้วมันไปเข้าข้าง มันไปเข้าข้างถ้ามันบอกว่ามันเกลียดหมักไหลแต่มันไปยกยอแม่เด็ก คุณคิดว่าใครเลวกว่ากัน ตอนนี้เราตาสว่างแล้วนะครับ เราถูกหลอกเราถูกนางนี้หลอก มหาศาลเลย ถ้าจะเป็นเรื่องความเจ็บปวดลุงน่าจะเจ็บปวดกับนางคนนี้มากที่สุด ผมเดานะ เพราะมันยังข่มขู่ลุงอยู่ และมันสามารถเอาทุกเรื่องไปให้ใครที่อยู่ตรงข้ามลุงป้าได้หมดเลย ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เจ็บปวดไหมล่ะ เจ็บปวด นะฮะ คุณสมยินครับสิครับคุณสสิสติธรครับผมนะครับคุณพัชรีนะครับ ใช่ค่ะไว้ใจแต่ รอแอบแทงข้างหลัง ไว้ใจไม่ได้เลยนะลุงลุงนะใช่ไหม ตอนนี้มันไม่แทงข้างหลังแล้วครับมันเอาปืนยิงข้างหลังเลยครับ แทงยัง กว่าจะกระชวกกระชวกกับอันนี้มัน มันเอา เอ็ม สิบหกยิงข้างหลังลุงเนี่ยปัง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 เลยคือเจ็บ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 แล้วเจ็บอีกนะฮะ คุณโรมคุณโรมมันครับสิครับผมนะครับ คุณประกอบครับสิครับผมนะฮะ คุณวันเพ็ญครับนะฮะโมโหมากเจออยากตบ อยากตบ โอ้โหนาง ทางมาเอาคือทนไม่ไหวแล้วนะอยากตบรู้แต่ว่าอยากตบนะ <laughs> คุณประกายครับขอบคุณนะขอบคุณมากครับนะฮะคุณมนเทียนครับคุณยายของน้องแฝดครับสิครับ นะครับคุณบุภาครับสิครับคุณออปโป้นะครับผมนะครับ คุณสิริพรบอกว่าฟังอาจารย์อยู่ ก็บ่นให้ลุงไปด้วยทำไมต้องไปเปิดปาก เออ ก็ต้องถ้ามีจุดนี้ลุงก็ต้องทำใจนะเพราะว่า เอฟ ซี ยิ่งรักลุงมากยิ่ง ยิ่งบ่นมากอ่ะ เอฟ ซี ยิ่งรักลุงมากยิ่งบ่นมากครับคือ มันเป็นจุดที่พลาดไปแล้วก็รู้ครับแต่ว่าคนที่เอาความพลาดของลุงไปมันไม่จบ มันต้องการทำให้ลุงป้าเสียหายต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เอฟ ซี ก็เลยบ่นนะฮะโอ้นะไม่ไหวแล้วเจอศัตรูมาเยอะลุงป้ามาเจอนางนี้เข้าไป โอ้โหครับ นางนี้น่าจะเป็นคนทำให้ เอฟ ซี ลุงป้าเนี่ยทั้งทั้ง ทั้งโลกเนี่ยเจ็บปวดหัวใจมากอะนะเจ็บปวดหัวใจมากนะฮะ ครั้งนี้ต้องทำใจทีเดียวนะครับคุณดีเคครับสวัสดีครับอาจารย์ติดตามข่าวลุงช่องช่องอาจารย์เหมือนเดิมค่ะขอบคุณมากครับคุณออปโป้ครับคุณขวัญทิพย์คุณแม่นกแลครับ นะ นะคุณมัทนาครับ นะครับ อ่านะครับคุณยายน้องแฝดนะครับคุณน้ำทิพย์ครับ คุณโกนกครับสิครับนะ <laughs> นะ ผม ยิ่งนางนี้มาขู่จะเปิดเสียงลุงเมื่อไหร่เนี่ยทำให้เรารู้ว่าโอ้โหลุงเอ้ย <coughs> ไปพูดอะไรไว้บ้างนี่ เราก็เลยต้องเดาต่างๆนานาใช่ไหมว่าเอ้ย ลุงไปพูดอะไรให้เขาบันทึกไว้บ้างเนี่ย มันทำให้เราเจ็บปวดเนี่ยเพราะว่าเราเรื่องเราไม่รู้ไงมันก็เหลือแต่การเดาอ่ะ มันก็เหลือแต่การเดาดังนั้น พวกเราก็เลยมาต้องซุบซิบต้องบ่นกันนะต้องบ่นกันนะ เพราะเรื่องนี้น่าจะยาวฮะ น่าจะยาว นะครับ เกลียดเสียงเกลียดหน้ามัน โอ้โหนะ จนมีคนตั้งว่า เหงือกเหงือกย่นทีเดียว ไอ้คนตั้งฉายานี้ก็เนาะ โอ้นะตั้งแต่ฉายานี่แบบสุดๆทีเดียว แสดงว่าหลังหลังจากนี้ครับนางคนนี้ก็จะเป็น ศัตรูจะเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งเสียแล้ว นางคนนี้ได้เขี่ยคนอื่นออกแล้วครับ นางพร้อมจะเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งลุงแล้วมันกำลังคิดว่ามันถือไพ่ มันถือไพ่มากกว่า มันคิดว่ามันมีจุดทำลายลุงได้มากกว่า นะครับ มันยังไม่แสดงว่ามันยังไม่ยอมมันยังจะเอาชนะ มันยังจะเอาชนะ มันกำลังจะบีบลุง ต้องยอมมัน มันกำลังจะบีบ อะไรต่างๆเพื่อให้มัน ประมาณว่าถ้ามันไม่ได้อะไร ก็ไม่มีอะไรได้อะ คนแบบนี้ถึงกับฆ่ากันได้นะ อ่าสมมุติว่ากูไม่ได้อะไรมึงก็ไม่ได้อะ เจ็บปวดไหมล่ะเจอคนแบบนี้เข้า ต้องพินาศไปข้างหนึ่งอ่ะตอนนี้มันรู้สึกว่ามัน มันเสียหายมันเสียประโยชน์มันเสียประโยชน์จากการเป็น สิ่งที่มันควรจะเป็นจะได้จากการเป็นยูทูบเบอร์ลุงป้า ตอนนี้มันเห็นไหมมันมันไม่ยอมไปอ่ะตอนแรกมันไม่ยอมไป มันไม่มันจะขออยู่ตรงนี้มันไม่ยอมไป เหมือนกับว่ามันกำลังมีอะไรในมืออีกเยอะ ทีนี้พอเจอกดดันมากๆมันก็เลย ไปเชียร์ฝั่งตรงข้ามลุงเลย เฮ้ยแสบมากครับผู้หญิงคนนี้แสบมาก ไม่หยุด ไม่ยอมไป แล้วก็ไปเชียร์ฝั่งตรงข้ามคือให้เกิดการเจ็บปวด ให้เกิดการเจ็บปวดหัวใจอ่ะ เป็นไงล่ะ เจอคนนี้ไป มันทำให้พวกเรา เอฟ ซี ที พี เจ็บปวดไปด้วยเจ็บปวดแทนลุง เจ็บปวดแทนป้า แสดงว่าฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ยลุงช่างเราเนี่ยมันพัฒนาของมันไปเรื่อยๆนะ พัฒนาของมันไปเรื่อยๆนะครับ ไปงานบวงสรวงปู่เจอยูทูบเบอร์แทบทุกคน แม้แต่นางนี้ยกมือไหว้กันในวันนั้นแต่วันนี้ แค่คิดเห็นหน้าที่เจ็บจุกๆ เอฟ ซี พลังเงียบนะอาจารย์ โอ้เข้าใจผมเข้าใจ ความคิดของคุณ อาร์ เอส เอ็ม แบบมันเหมือน เป็นความคิดร่วมยอดของ เอฟ ซี อ่ะ <laughs> เออ เห็นแล้วเข้าใจเลยครับการแสดงความเห็นนี้เหมือนตัวแทน เอฟ ซี เนี่ย ได้เกิดขึ้นแล้วก็มารวบรวมอยู่ที่คุณ อาร์ เอส เอ็ม เลย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ นะฮะ พวกเราหยุดไปแล้วแล้วก็มันก็ขึ้นฟาดป้าอีก พวกเราก็ไม่ทนจัดแม่งดึง ให้เหงือกหลุด <laughs> เออนะ มันเป็นอะไรกับป้าครับ เหมือนมันอยากมันมันเหมือนมัน มันคิดว่าจะทำลายป้าตอนนั้นเนี่ย แต่ป้าไม่เสียหาย แล้วลุงยังประกาศว่ารักป้า แทนที่มันจะพอมันกลับอยากเอาชนะป้าอีก เฮ้ยอันตรายนะเรื่องนี้อันตรายมากนะครับ อาจารย์เข้างานแล้วนะอ๋อครับผมนะ หนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะโอเคได้เวลาแล้วนะก็มาพูดแล้วก็ทำให้เรา เครียดไปเลยทีเดียวนะ จากผู้หญิงคนเดียวทำให้เราเครียดไปเลยนะครับ นะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจลุงป้านะครับจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเกิดนะลุงป้านะ ขันติเยอะๆขันติเยอะๆนะครับเขาไม่ได้วางเขาไม่วางมือเขาไม่ได้วางมือ นะครับเขาไม่ได้วางมือ นอกจากไม่วางมือแล้วยังมีเหมือนคนมีแผนต่อมีคนมีแผนต่อนะครับ คุณสุภาวดีครับคุณพร้อมพันธ์นะฮะผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฝากไลค์ให้อาจารย์ขอบคุณมากครับนะครับใช่ค่ะน้องน้องฟ้านะครับผมนะครับ โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ทานข้าวกลางวันด้วยนะ <laughs> นะ นะขอบคุณมากครับนะโอเคได้เวลานะครับ เรารู้สึกว่าการที่มีการมาขู่ลุงอยู่เนี่ย เขาบอกจะเปิดคือการขู่นะครับ เราไม่รู้ว่าอันเรื่องที่จริงเป็นยังไง เขามีอะไรอยู่ในมือ แล้วเขาจะทำอะไรบ้างหลังจากนี้แล้วก็ ต้องจับตาดูแล้วฮะก็เป็นกำลังใจลุงป้านะครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะลุงป้านะแต่ขอมีขันติเยอะๆขันติเยอะๆนะครับผมนะครับยังไงก็ยืนเคียงข้างลุงป้าตลอดไปนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนที่มาช่วยมาดูนะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจนะครับในวันนี้นะเราต้องยืนเคียงข้างลุงป้าและเดินต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะอยู่ในที่เดิมเรานะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคุณสิริพรบอกว่าอันตรายมากใช่ครับเราได้เจอโจทย์ เราได้เจอโจทย์สำคัญแล้ว โจทย์นี้ เขาไม่ลดลาวาศอกครับ เหมือนเขากำลังคิดว่าตัวเองแพ้ เหมือนเขากำลังคิดว่าตัวเองแพ้เขาต้องชนะ การชนะของเขาคือเขาจะชนะป้าครับผมไม่เข้าใจว่าทำไม จับตาดูนะครับขอเป็นกำลังใจในการต่อสู้ร่วมกับลุงป้าต่อไปครับ สวัสดีครับ